คุณยังจ่ายเงินไม่ครบเลย
แล้วไง
คนเห็นแก่ตัวแบบคุณไม่ควรมีที่ยืนในสังคม
ไม่เห็นเหรอที่ฉันต่อคิวอยู่อะ
คุณนี่มันหน้าด้านจริงๆเลยเนาะไม่กลัวบาปกลัวกรรมบ้างหรือไง
5G ที่ว่าไว พี่ว่าน้องอ่ะยังไวกว่า 5G อีกนะครับเนี่ย
แต่งตัวแบบนี้นะบอกว่าเป็นเจ้าของร้าน เขาบอกว่าเป็นคนงานก่อสร้างน่าจะเหมือนกว่า เดี๋ยวก่อนสิคุณ คุณยังจ่ายเงินไม่ครบเลย
แล้วไง
ป้ายก็ติดบอกร้านข้าวแกงซื่อสัตย์เอาไปเท่าไหร่ก็กรุณาจ่ายเท่านั้นด้วย ช่วยซื่อสัตย์กับตัวเองหน่อย
แต่วันเนี้ยฉันเอาเงินมาแค่นี้แปะไว้ก่อนแล้วกัน
แต่ของอ่ะมันมีต้นทุนนะคะเป็นแม่ค้าเหมือนกันก็น่าจะรู้ดี ยังคิดจะกินฟรีอีกเหรอ
ก็ฉันบอกแล้วไง ว่าวันหลังค่อยมาจ่ายนี่ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอ
ฉันฟังรู้เรื่องค่ะแต่ฉันไม่เชื่อว่าคุณจะกลับมาจ่ายเงิน
จะกลับมาจ่ายหรือไม่มาจ่ายมันก็ไม่ใช่เรื่องของคุณนี่ ถามจริงเถอะเป็นเจ้าของร้านหรือไงถึงมาโวยวายเนี่ย
ไม่ใช่แต่สิ่งที่คุณทำอยู่อ่ะมันผิด
จะถูกหรือไม่ถูกมันก็เรื่องของฉัน ไม่ต้องมาบอกหรอก เอ๊ะหรือว่า จริงๆแล้ว เธอก็อยากตักเยอะๆตักกลับบ้านเหมือนที่ฉันทำล่ะ
อย่าเอาตัวเองมาเป็นตัวชี้วัดว่าคนอื่นจะเหมือนสิ่งที่คุณทำ หัดเกรงใจซะบ้าง
นี่ฉันก็เกรงใจแล้วนะที่ตักข้าวแกงไปแค่เนี้ย
โห นี่ขนาดเกรงใจแล้วนะ ถ้าไม่เกรงใจ ไม่ตักหมดหม้อเลยเหรอ
จะมากินข้าวแกงหรือจะมาติคนอื่นเนี่ย
ก็คุณทำเกินไปจริงๆนี่ คอยอยู่นะฉันจะฟ้องเจ้าของร้านให้ติดป้ายประจาน คนเห็นแก่ตัวแบบคุณไม่ควรมีที่ยืนในสังคม
เอาเลยจะติดตรงไหนก็ติดเลยเพราะฉันไม่ผิด ไม่เห็นมีป้ายตรงไหนนี่ ที่บอกว่าห้ามตักเยอะและห้ามตักกลับบ้านน่ะ
เขาเปิดร้านข้าวแกงซื่อสัตย์ก็เพื่อจะให้ซื่อสัตย์กับตัวเองแล้วก็คนอื่น
นั่นมันก็เรื่องของเขา ไปดีกว่า เสียเวลา
แล้วอย่าลืมมาจ่ายเงินด้วยล่ะได้ยินที่ฉันพูดไหมเนี่ย โอ๊ย แย่จริงๆเลย
กินอะไรดีนะ
น่ากินทุกอย่างเลยวันเนี้ย เยอะด้วย <laughs> นี่คุณ จะตักอะไรก็ตักสักอย่างสิ ไม่เห็นเหรอฉันต่อคิวอยู่อะ
ครับ
นี่คุณ ไปเอากับข้าวร้านอื่นมาเยอะๆแบบเนี้ย เพื่อจะมาขายเองเนี่ยนะ
ถ้าไม่รู้อะไรอะหยุดพูดดีกว่า
ทำไมฉันจะไม่รู้ เมื่อวานอ่ะฉันเพิ่งเจอคุณที่ร้านข้าวแกงซื่อสัตย์ไง แหมพอโดนจับได้ ก็ความจำเสื่อมเลยเหรอ คุณนี่มันหน้าด้านจริงๆเลยเนาะไม่กลัวบาปกลัวกรรมบ้างหรือไง ฉวยโอกาสเขาแบบเนี้ยไม่มีทางเจริญหรอก
นี่ จู่ๆก็มาแช่งคนอื่น สติยังดีอยู่หรือเปล่า ฉันจะบอกเอาบุญให้นะกับข้าวพวกเนี้ยฉันเป็นคนทำเองทุกอย่าง
จะกล้าแถต่ออีกเหรอ อ๋อสงสัยจะทำจนเป็นสันดานแล้วสินะ ระวังไว้เถอะบาปจะกินหัว
เออจะกินหัวหรือกินหางก็เรื่องของฉันป่ะ แซะเก่งเหลือเกิน
เจอคุณอีกแล้วเหรอ โดนด่าไปเมื่อวานอะไม่สำนึกบ้างเลยหรือไง พวกขยะสังคม
อ้าว ทำไมจู่ๆมาด่าฉันเนี่ย
อย่ามาทำเป็นไขสือคุณเองก็รู้อยู่แก่ใจ
พอวันนี้ฉันไม่อยากเถียงกับใคร งั้นคุณก็ตักก่อนแล้วกัน
ไม่ต้องมาทำเป็นเสียสละ ถ้าวันเนี้ยคุณจ่ายเงินไม่ครบแล้วก็ ฉันจะไปฟ้องเจ้าของร้านจริงๆ
เอาที่คุณสบายใจเลยค่ะ
เดี๋ยว จ่ายเงินให้ครบด้วย
นี่ฉันจะบอกคุณให้นะ ฉันเป็นเจ้าของร้านนี้ จบไหม
เมื่อวานไม่ยอมจ่ายเงิน วันนี้มาบอกว่าตัวเองเป็นเจ้าของร้าน มันตลกไปหรือเปล่า คิดเหรอว่าฉันจะเชื่อ
ไม่เชื่อก็ตามใจค่ะ
แต่งตัวแบบนี้นะ บอกว่าเป็นเจ้าของร้าน ถ้าบอกว่าเป็นคนงานก่อสร้าง น่าจะเหมือนกว่า
เออ มีอะไรกันหรือเปล่าครับ หรือว่าข้าวแกงหมดแล้ว
ก็ผู้หญิงคนนี้ มาขโมยข้าวแกงเพื่อจะไปขายต่อค่ะ
พี่คนนี้เหรอครับ พี่ว่าน้องคงเข้าใจผิดแล้วแหละ
เข้าใจผิดได้ไง ก็ฉันเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง
คุณไม่ต้องอธิบายหรอกค่ะ ในเมื่อเขาเข้าใจไปแล้ว ก็ปล่อยเขาไป
เนี่ย ดูสิ โดนจับได้ขนาดนี้แล้วยังจะกล้าแก้ตัวอีก
เขาเป็นเจ้าของร้านจริงๆ ที่เขาตักไปก็เพื่อไปขายสาขาที่สอง มันไม่ได้เป็นอย่างที่น้องเห็นเลย
จริงหรือเปล่า
จริงสิ เมื่อก่อนพี่ก็คิดเหมือนน้องนี่แหละ แต่พอไปถามแม่ครัวก็ถึงบางอ้อทันทีเลย
หรอคะ ถึงว่าล่ะ ทำไมถึงไม่จ่ายเงิน ที่แท้ ก็เป็นเจ้าของร้านนี่เอง
วันหลัง ก่อนที่จะว่าคนอื่นหรือดูถูกใคร ก็ควรถามเขาให้ดีก่อนนะคะ
ค่ะ ราศีจับขนาดนี้ว่าละต้องเป็นเจ้าของร้านชัวร์
5G ที่ว่าไว พี่ว่าน้องอ่ะยังไวกว่า 5G อีกนะครับเนี่ย
ก็นิดนึงอะค่ะ แต่ถึงยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ ฉันไม่รู้จริงๆนี่ว่า มันจะเป็นร้านของคุณ
ค่ะ
ว่าแต่มาเปิดร้านโดยไม่มีคนเฝ้า มันจะได้อะไรเหรอคะ
ได้สิคะ ได้เป็นผู้ให้ไง
แต่พี่คะ ถ้าทำแบบเนี้ย คนเห็นแก่ตัวจะมากขึ้นนะคะ
ฉันว่ามันไม่เสมอไปหรอกนะคะ ป้ายร้านก็บอกอยู่ว่าข้าวแกงซื่อสัตย์
ถ้าคนเรามีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น สังคมคงน่าอยู่ขึ้นนะครับ
ค่ะ แต่ฉันก็ไม่ได้ตั้งใจจะดูถูกคุณนะคะ ก็แค่พูดไปตามที่เห็นเท่านั้นเอง
อย่าด่วนตัดสินใจคนที่ภายนอก เพราะบางทีเขาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่น้องเห็นก็ได้นะ
ค่ะ ฉันเข้าใจในสิ่งที่คุณพูด แล้วก็สิ่งที่คุณทำแล้วนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ ที่มาเปิดร้านข้าวแกงซื่อสัตย์ที่นี่
ขอบคุณเช่นกันค่ะ ที่มาทานข้าวแกงซื่อสัตย์ของฉัน
เออน้องครับ คนที่ไม่มีเงินก็สามารถมาทานฟรีที่นี่ได้ พูดไปพูดมามันก็ไม่ต่างอะไรกับโรงทานนะครับ
ถ้าอย่างนั้นฉันขอให้คุณค้าขายร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วฉันก็ขอโทษอีกครั้งด้วยค่ะ
ค่ะ ทานให้อิ่มนะคะ ถ้าไม่พอตักเพิ่มได้
ค่ะ
เชิญค่ะ